มันแบบตรงเจ้า
พอแล้วพอแล้ว
เอากาไปทดสอบก่อนหน่อยนะทดสอบก่อนหน่อยของแอน
สามสองหนึ่ง
ขอดูหน่อย
ไม่ใช่โจรมันดูดอ่ะ มันดูดโคนดูด
เอาหัว
เย็น เอาไข่มันตรงปอระยานี่กาวน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆ
ขอดูหน่อย
ดูอย่างตอม
ดูไข่หน่อย
อาเลย
ไข่อะไรลูก
ไข่เค็มค่ะ
ไข่หอยค่ะคุณแม่
อะไร
ไข่เข็ม
ทำไมมาตกอยู่ที่เขา
ไข่เค็มดูไข่เค็ม
อย่างยิ่งคล้ายๆหรอเต็ม
ไข่เค็มไข่ไข่ไข่
ขายไก่ขายไก่
สนุกไหมลูก
อ่าเมื่อตัวเป็นโคนอ่ะ
สนุกค่ะ
มาจับเปิด
สนุกไหม
รู้สึกว่ามีมุมยาวสนุกดี
หรอ
ขึ้นขาซ้ายขึ้นยากมาก